ปลากะรังหน้างอน หน้าเขาจะงอน ส่วนอันนี้คือภรรยาหน้างอน ถ้าอยากไปดูปลาสวยๆเยอะๆ แล้วไม่ไกลจากกรุงเทพ วันนี้ผมจะพาไปสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพาที่บางแสน ที่นี่มีการจัดแสดงสัตว์ทะเลสุดพิเศษ ค่าเข้าชมแค่ 80 บาทสำหรับผู้ใหญ่ เริ่มต้นด้วยแมงกะพรุนสุดสวยงามที่ลอยในแสงสีที่เปลี่ยนไปตามการเคลื่อนไหวของมัน สวยและลึกลับมากๆ จุดชมแมงกะพรุนที่นี่โด่งดังมากๆในโซเชียล คุณจะได้เห็นแมงกะพรุนหลากหลายสายพันธุ์ที่ล่องลอยในน้ำมาพร้อมแสงไฟที่เปลี่ยนสีอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญถ่ายรูปได้ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษทุกวัน เช่นการให้อาหารปลา ชมตู้ปลาขนาดใหญ่ และอุโมงค์ปลาขนาดยักษ์ที่ให้คุณชมปลาทะเลตัวใหญ่มากมาย เพลินมากๆเลยล่ะครับ ที่นี่เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่ง อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปและสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆกันนะครับ แนะนำที่นี่เลยครับ